สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอข่าวนะครับ เรื่องเคาะเพิ่มฉลากดิจิตอลเป็น 1.7 ล้านงวด เริ่มงวด 1 สิงหาคมนี้นะครับ ที่ประชุมบอร์ดฉลากเห็นชอบเพิ่มจำนวนฉลากดิจิตอลนะครับ เข้าระบบเป็น 1.7 ล้านใบ เริ่มงวด 1 สิงหาคมนี้นะครับ พร้อมตีกรอบขายฉลากดิจิตอลนะครับ 20 ล้านใบ ภายในสิ้นปีนี้ วันนี้นะครับ วันที่ 23 มิถุนายน 2515 นายวรรณแสงสนิท ประธานกรรมการฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ กล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการฉลากกินแบ่งรัฐบาล เห็นชอบเพิ่มจำนวนฉลากดิจิตอลเป็นจำนวน 2 ล้านฉบับ จากปัจจุบันครับ 5.1 ล้านฉบับ เริ่มจำหน่ายวันที่ 17 กรกฎาคม 2515 สำหรับงวดออกรางวัลนะครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2515 นะครับ หลังได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ จากการจำหน่ายฉลากดิจิตอลเป็นจำนวน 2 งวดที่ผ่านมาครับ อีกทั้งจะเพิ่มจำนวนฉลากงวดละ 1-2 ล้านฉบับนะครับ จนถึงเพดานจำนวนฉลากดิจิตอลสูงสุดไม่เกิน 20 ล้านฉบับ เพื่อให้ปริมาณฉลากพร้อมจำหน่ายในระบบต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 7-10 วัน จากปัจจุบันนะครับ ฉลากดิจิตอลถูกขายหมดภายในเพียงระยะเวลา 2-3 วัน เพื่อกดราคาฉลากนะครับ ทั้งระบบลดลงโดยไม่จำกัดเพดานการซื้อสูงสุดนะครับ พร้อมเตือนประชาชนนะครับ ไม่ให้ซื้อฉลากดิจิตอลที่นำไปโพสต์ขายในสื่อโซเชียลนะครับ เพราะอาจจะถูกหลอก และไม่มีกรรมสิทธิ์ในการถูกรางวัลนะครับ ทั้งนี้นะครับ หากพบพฤติกรรมโพสต์ขายฉลากดิจิตอลในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ สามารถแจ้งเบาะแสหรือระบุได้ที่สำนักงานสลาก เพื่อรับเงินรางวัลนำจับนะครับ นอกจากนี้ บอร์ดฉลากนะครับ ยังเห็นชอบเพิ่มจุดจำหน่ายฉลากใบ 80 บาทนะครับ จาก 1,000 จุดเป็น 2,000 จุด โดยระยะกระจายตามสถานีบริการน้ำมันนะครับจำนวน 7.5 ถึง 10 ล้านฉบับภายในสิ้นปีนี้นะครับ ทำให้มีฉลากราคา 80 บาท จากฉลากใบละและดิจิตอล 30 ล้านฉบับ จากปริมาณการพิมพ์ฉลากทั้งหมด 100 ล้านฉบับนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงฉลากราคา 80 บาทได้มากขึ้นครับ ขณะเดียวกันนะครับสำนักงานฉลากจะเร่งคัดกรองผู้ค้าสลากทั้งระบบให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ หลังจากคัดกรองผู้ค้าสลากนะครับ แล้วพบว่ามีกลุ่มข้าราชการพนักงานวิสาหกิจ มนุษย์เงินเดือน พนักงานบริษัท ซึ่งชื่อทั้งที่ดังกล่าวมาทั้งหมดนะครับ ออกจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 900,000 เหลือ 70,000 คนครับ จากนั้นจะเริ่มกระบวนการสุ่มคัดเลือกให้ผู้ค้าสลาก 30,000 คนนะครับ ในจำนวนที่ได้รวมผู้ลงทะเบียนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และข้อมูลผู้ค้าจากการลงพื้นที่สำรวจและยืนยันเป็นผู้ขายจริงแล้วขอบคุณครับ